สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้ฝรั่งฝั่งโขงจะพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเที่ยวในปารีสกันจ้า วันนี้เป็นวันไอ้ fête เพลงจ้า เป็นอันอิหยังก็ fête ดนตรีนั่นนะจ้ะ งานดนตรีจ้ะ งานดนตรี เขามีดนตรีเล่นตามทางตามมันฮ้านไออาหารหรือว่าร้านอันอิหยังก็เขาฮ้องน่ะ ฮ้านตะบาน่ะนะจ้ะ อยู่นี่น่ะ เขาจะไปเล่นได้โดยที่บ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะ ไผอยากเล่นหยังก็เล่น นั่นพวก music เปิดเพลงเปิดหยังนั่นน่ะจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ฝรั่งฝั่งโขงก็อยากเว้าบ่ถูกแน่เนาะจ้ะเนาะ จักเขาฮ้องว่าอีหยังเนาะจ้ะเนาะ แต่อยู่นี่เพิ่นฮ้องว่าไอ้ fête musique น่ะจ้ะ จะทุกวันที่ 21 ของเดือน 6 จ้ะ fête musique จ้า บ้านเฮาเขาก็จะฮ้องว่าอัน fête เพลงเนาะจ้ะเนาะ fête ดนตรี fête เพลงจั่งซี้น่ะเนาะ มาไปเบิ่งกันเลยจ้าว่าเขาเฮ็ดจั่งใดกันเนาะจ้าเนาะ มีอันม่วนส่ำใดของอันคนไทยในต่างแดน สิม่วนปานใดเนาะจ้าเนาะ ม่วนหรือบ่ม่วนมาไปเบิ่งนำกันเนาะ พวกเฮาก็จะไปกันหลายคนจ้ะ ไปด้วยกันหลายคนอยู่ ตั้งแต่หยุดไอ้โควิดมาจ้ะ จะบ่มีเขาก็จะบ่เปิดจ้ะ ปีนี้เปิดเป็นทางการแล้ว เขาก็เลยจัดงานกันจ้ะ บ่ได้ใส่หน้ากากหน้าเกิกแล้วเด้อจ้ะ ยกเลิกเบิดละ นำรถนำลานำร้านอิหยังก็บ่ใส่กันแล้วจ้ะ อยู่ฝรั่งเศส หรือว่าอยู่ในปารีสนี่จ้ะ ยกเลิกการใส่หมดแล้วจ้ะ แล้วก็ได้จัดงาน fête musique ขึ้นในมื้อนี้ของทุกๆปีวันที่ 21 เดือน 6 จ้ะ มาไปเบิ่งนำฝรั่งฝั่งโขงเลยจ้ะ ว่าจะม่วนส่ำใดเนาะ ปะ เข้าไปปารีสกันเลยจ้า มาถึงแล้วกับอาณาจักร เรามาถึง fête ดนตรีแล้วจ้า <laughs> แห่กันเต็มเป็นกลุ่มพุ่น มานำกันหมด แตกสวดสวดแมนหมดเลยนี่ คนไทยทั้งนั้นจ้ะ จะเข็นลูกเข็นหลาน สิพากันไปเต้นนั่นใส่ดนตรี กำลังย่างไปซอกหาดนตรี
ไอซีเต้นกับบักกี้ โอ้ย โอ้ย
เอก
อะไร โอ้ยตกใจ กูจะ
อะไรเยี่ยมเหรอ
ไปไหนวะ โอ้ย โอเคมาเฉย
อาณาจักร ไปขึ้นตรงนู้นดิ ไปขึ้นดิ โอ้ยอันนี้แกนักเลงไงเนี่ย เที่ยงกัดหน้าหันยุง ยุงกัดหน้าหน้าฮ้อนยุงหลาย หน้าร้อนอยู่ฝรั่งยุงหลาย
ใครหัวเราะกับคนนั้นแพ้
โอ้ย จักอีหยังเว้ย
อุ้ย
ได้เวลาเดินกลับ
ให้ก่อน
เดินกลับมางองมาแงง แยกย้ายกันเหลือมายองมาแยงกลับบ้านแล้ว ตอนมาสดใสตอนกลับมายอมมาแยม
ตอนกลับดำด้วย
<laughs> เดินกลับ
เหนื่อย
ตอนไปฮาวดองดอง ตอนกลับเหงา เหงาง้อยบ่เพิ่นฮ้อง
ต้องถ่ายคลิปไปแล้ว ต้อง
จ้ะ
พอแล้ว
แสงฟืนแสงไฟ กลางค่ำกลางคืน บรรยากาศกลางคืน มาจากแฟลตมิวสิกแล้วกลับบ้าน
ตอนกลับก็เหงาหงอย
เหงาหงอยไหมเหงาหงอย
ตอนมานี่สนุกสนุก
<laughs> ตอนมาสนุกสนาน ตอนกลับเหงาหงอยเรา
ดำ
เสียงเพลงก็ไม่มี มาพีเดอร์ระวังเวโล
เพลงก็ไม่สนุก
ปีนี้มันไม่เยอะ
ไม่สนุกอะไร
มันไม่เยอะไง
ปีนี้มันโควิด ร้อน
ร้อนถอดออก บรรยากาศดี ใส่เสื้อก็ร้อนนะ ถอดก็เย็นๆ ระวังเตะ บรรยากาศมีดมีดเป็นแบบนี้เลยจ้า เมือง
อาณาจักรก็กลับแล้ว
ปารีส อาณาจักรกลับก่อนเพื่อนเลย
อาณาจักรอยากนอน
<laughs> อาณาจักร
หมอ
ระวังหมาใหญ่ ระวังตัวใหญ่มาก หมากับเด็กมันไม่เข้ากัน มันไม่ถูกกัน
หนูเป็นแมวมันเป็นหมา
เอา <laughs> หนูเป็นแมวว่าซั่น อยู่ดีๆอยากเป็นแมว โอ้ย
<laughs>
ใครเดินออกข้างหน้าบอกทางด้วยเด้อ มีอะไร
พี่ดู
บ่แม่นเดินข้ามผู้เดียวเดะ ผู้หลังเหยียบ
ถ้ามีอึหมาบอกด้วย
<laughs> เฮ้ สนุกสนานตอนไปนั่งรถตอนกลับเดิน
ตอนไปเขาปีตอนกลับดำปิด
ยังไม่เห็นรถมาจากคันอยู่
เหม็นอะไร
ดีแล้วเนาะเฮาบ่รอเนาะ
น่าจะมีปัญหา
แต่ว่ารถเข้าไปแล้วดิคันหนึ่งเห็นรถเข้าไปอยู่ เด็กมาพอดีเว้าถึงก็ได้
มันมีคนปวดขาเหรอ
กลางคืนที่บ่ยายเนาะมันเลยห่างบ่
นี่รถทับเว้ย
เตเนิบสวยมากไฟกลางคืนเนาะสวยเนาะ
ในกล้องแบบวิบวับวิบวับ
เออ โอ้คนก็เยอะ เวลานี้คนเยอะมากเลย เตเนิบ
ก็น่าจะเป็นเวลา
เอา
คนกลับจากทำงาน
อยากขี่รถจังเลยว่าซั่นขอบคุณค่ะ